ทำนายความฝันเลขนำโชค ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นคนอื่นกำลังอุจจาระ ฝันเห็นคนอื่นกำลังอุจจาระ ฝันเห็นอุจจาระกองโต ฝันเห็นคนอื่นกำลังเข้าห้องน้ำอุจจาระ ฝันเห็นคนอื่นกำลังอุจจาระ แปลว่าอะไร เราจะใช้ไพ่ทาโร่ เปิดทำนายดวงนะคะ เราจะใช้ไพ่ทาโร่ทำนายดวงชะตาให้ ช่วงนี้มีเคราะห์ค่ะ ให้ทำบุญให้กับผี หลังจากเนี้ย ได้ไพ่เดทติดกันตลอดเลยแปลก เหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรอ่ะ เนี่ยไพ่เดทขึ้นติดกันน่ะ ตั้งหลายคลิปแล้วนะ ไพ่เดทเนี่ยขึ้นติดกันมา 5-6 คลิปแล้ว คุณรีบทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร ช่วงนี้คุณน่ะมีความโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทภายในใจ ช่วงนี้คุณน่ะดวงตก มีคนทำให้คุณโกรธ มีคนมาทำให้คุณโมโห ทำให้คุณโกรธ มีคนนินทาว่าร้าย คุณจะสามารถเอาชนะศัตรูได้ มีเพศตรงข้ามมองว่าคุณน่ะ สวยน่ารัก คุณเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองนะ ไม่ง้อใคร คุณเป็นคน อันเนี้ยเป็นคนที่สวยและรวยมาก เพราะเป็นไพ่ราชินี ท่านที่แต่งงานแล้วอ่ะจะได้ลูกสาว ท่านที่แต่งงานแล้วจะได้ลูกสาว คุณเป็นคนที่ไม่สนใจใครนะ คุณเป็นคนที่ไม่สนใจใคร คุณเป็นคนที่ไม่สนใจใคร คุณเป็นคนมีบารมี คุณเป็นคนที่แข็งแกร่ง มีคนอิจฉาคุณเป็นคนอายุน้อยกว่า มีคนอิจฉาคุณเป็นคนอายุน้อยกว่า ท่านจะได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว กำลังจะได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว มีคนอิจฉาริษยาเพราะว่าคุณน่ะเป็นเนี่ยแฟชั่น เป็นเจ้าแม่แฟชั่น คุณเป็นคน แต่งตัวเก่ง เป็นคนสวย คุณควรจะไปทำบุญกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวร สำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ ภายใน2เดือนน่ะ มันจะจบไปเอง สำหรับปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ภายใน2เดือนน่ะ มันจะจบไปเอง ท่านมีดวงจะได้ไปล่องเรือ ได้ไปกินอาหารทะเล เลขนำโชค 6 2 2 6 6 6 2 6 6 2 2 6 6 2 6 6 ท่านใดสนใจดูดวงกรุณาไลน์ติดต่อมาเท่านั้น เอจะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิป เอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป รับดูดวง 10 คำถาม 200 บาท รับดูดวง 10 คำถาม 200 บาท จะถามเรื่องเพื่อน จะถามเรื่องความฝัน จะถามเรื่องอะไรก็ได้ กรุณาไลน์ติดต่อมาที่ aetarot24 กับ panya599 ใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กทั้งหมด ให้เข้าไปดูไลน์ที่หน้าเพจ หรือไม่ก็ไปที่ใต้คลิปนะคะ รับดูดวงแบบมีค่าครูเท่านั้น ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ